สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าน้ำชม คลิปนี้จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวด วันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 นะคะผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบ สูตรของช่องแพรพารวยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาด คลิปใหม่ๆเทิงคลิปหวยรายวันแล้วก็ คลิป ของหวยรัฐบาลไทยน้ำชม คลิปนี้จะมาปล่อยสูตรของแม่ริมโขง สูตรอาจารย์ยอดแล้วก็สูตรของเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณากันคือเก่าน้ำชม จะมาให้เบิ่งสูตร แม่ริมโขงก่อนเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีกแล้วน้ำชม แต่ก็รวยอีกแล้วเนาะคะสำหรับ ฮานอยเข้า3รอบเลยนะคะ เข้า แตกจังๆคือน้อยปกติน้ำชม 9119 ตัวนี้นะคะ แตกเทิงบนแตกเทิงล่างน้ำชมแล้วก็ พอมาหอดฮานอย VIP นะคะ เลขที่ออกคือ 0440 ตัวนี้น้ำชม แตก3รอบรั่วแล้วนะคะ มาหอดลาวพัฒนาน้ำชม เลขตัวเน้นให้06นะคะ เลขออกกับหัวน้ำชม 02 เน้นให้ไปออกเลขลาว6โตนะคะสำหรับเลขวิ่งเลขแล่นนี่กอดข้อกันมาดีครับเนาะค่ะอ้าวงวดที่ผ่านมาผู้ใดได้โชคได้มานก็ยินดีนำนะคะผู้ชม รับทรัพย์กันไปเต็มๆแล้วนะคะงวดนี้สูตรแม่ริมโขง ของแพรพารวยนะคะคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณากันคือเก่าค่ะผู้ชมงวดนี้ เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้ได้7กับ8นะคะ จัดชุดให้ชุดเต็มแค่10ชุด10หางน้ำชมเป็นสูตรมัดรวมนะคะเล่นได้ตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอด ลาวพัฒนากันเลยนะคุณผู้ชมเป็นสูตรที่เดินดีหลายนะคะงวดนี้จัดให้มี73 74 75 78 48 58 18 08แล้วก็64กับ17น้ำชมอ้าวเน้นให้5ชุด5หางนะคะคือ73 75 48 18แล้วก็17นะคะเน้นๆเลยน้ำชมเลข3ตัวคัดให้3ชุด3หางคือเก่าคือ975 848แล้วก็873นะคะ แล้วก็เลขหลักร้อยนะคะเน้นฟันไปที่เลข8เลข9เป็นตัวรองน้ำชมมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อในคลิปนี้นะคะจะมีสูตรอาจารย์ยอดมาให้พิจารณาคือเก่าครับผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ เลขของอาจารย์ยอดน้ำชม จะไม่เบิ่งนะคะสำหรับอาจารย์ยอดฮานอยนะคะไปออก ฮานอยเฉพาะกิจเลยน้ำชม3ตัวแตกนะคะ650ตัวนี้นะคุณผู้ชม อ้าว ถ้าผู้ใดได้ เล่นน้อยเฉพาะกิจงวดที่ผ่านมายินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับ เลขอาจารย์ยอดนะคะ เลขออก065นะคะ สำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาหลุดไปนำชมงวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะว่าสูตรของอาจารย์ยอดจะแตกเทิงน้อยเทิงลาวบ่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์ยอดได้คัด ตัวเลขออกมาให้ได้พิจารณาแล้วนะคะ มื้อนี้อาจารย์ยอด จัดให้เฉพาะลาวเลยนะผู้ชมลาวพัฒนาวันนี้นะคะวันจันทร์ที่15กรกฎาคม2567นะคะ เลขวิ่งฟันไปที่บนคือเลข9นะคะฟันล่างคือเลข4นะคะสายวิ่งสายรูดน้ำชม แล้วก็เน้นให้มือนี้เลข3ตัวได้594นะคะกับ593ตัวกันชุดเดียวคือ155น้ำชมจัดออกมาเลข2ตัวตัวเน้น2ชุด2หางคือ93กับ94นะคะแล้วก็โตกัน2ชุดคือ55กับ53นะคะนี่คือลาวพัฒนาชุดเต็มงวดวันจันทร์ที่15กรกฎาคม67ของอาจารย์ยอดท่านผู้ชมมักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ ในคลิปนี้จะมีสูตรเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบ่ให้ซื้อเพิ่นช่อง พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะมักชอบของเซียนท่านใดก็จัง จัดนะคะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ มื้อนี้ได้เลิกดีนะพ่อพ่อมื้อนี้ทั้งนั้นฝนตกบ่
สวัสดีแม่ล่ะ ว้ายตกยังบ่ทันได้เซาอยู่นี่ครึ้มอยู่นี่ตกตั้งเมื่อคืนนี่
โอ้ยไฟฝนตกดีขนาดนะพ่อเนาะสมกับที่เป็นเข้าพรรษาเนาะค่ะ
เออตกบักแห้งจนเด็กน้อยสิไปโรงเรียนบ่ได้แม่นี่ก็หัวตางานนี่ยังอึมซึมปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่อีกอยู่นี่
แม่นสงสัยเบิดมื้อเบิดคืนอีกแล้วมื้อนี้เนาะพ่อเนาะอากาศดีขนาดนะคะ
แม่นแม่น
ตอนรับเข้าพรรษาแล้วก็มื้อนี้เนาะพ่อ ปล่อยแนวทางรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่างวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาออกกลับหัวอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ พอเฮาจัดให้
ออกกลับหัว
06เนาะค่ะเลขออกตัวเก่าเนาะพ่อ90เนาะ โอ้ย
โอ้ยคันมันออกตัวเก่าน่ะเนาะล่ะคันบ่ออกตัวเก่ามันก็สิถืออยู่นั่นล่ะ
แม่นโอ้ยอุตส่าห์จัดให้ 80เนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดสิไป
มาตัวเก่าคักอีหลีเนาะค่ะอ้าวงวดนี้รุ่น
ผู้ใดสิไปจับอันใส่ตัวเก่ามันก็
<laughs>
จักสิว่าจังไดเว้ยออกตัวเก่า
แม่นเก่าคักเก่าแน่เนาะค่ะ ตรงๆเลยนะคะ90เอางวดนี้ลุ้นต่อนะคะรายวันเป็นแบบนี้เนาะพ่อตัวเลขกะคาดเดายากเนาะพ่อเนาะสูตรเฮามาเนาะนี่แต่ว่าเลข
แม่น
เด่นเฮาเลขศูนย์ก็มาเต็มๆอยู่นะคะสายวิ่งสายแลนแต่ว่า ฮานอยเนาะค่ะเข้าไว้นะคะงวดที่ผ่านมาไปออกน้อยเฉพาะกิจ82แล้วก็ออกหลังสุดเลยนะคะคือ73น้อย VIP เนาะพ่อเนาะอ้าวก็พ่อได้แก่นะคะฮานอยก็ได้
เออ
งวดนี้เป็นที่น่าจับตาคือเก่าเนาะค่ะสำหรับ
แม่น
รายวันพอเฮาเนาะคุณผู้ชม งวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์ที่15นะคะพ่อมื้ออื่นเลขใหญ่ก็จะมาแล้วนะคะเป็นยังไงพ่อ
เออ
รัฐบาลไทยเฮา
โดยรัฐบาลไทยเอาสุดนั่นแหละลูกเพราะว่ามันสิถูกแล้วล่ะ
อ้าวบ่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะพ่อเนาะพอเฮาก็มั่นใจคักๆนะคะ
บ่ เคยเปลี่ยนจักเที่ยดอกลูกให้แล้วคือให้เลย
ค่ะบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วนะคะพอเฮามั่นใจแล้วนะคะ
สำคัญแต่ว่ามันสิซื้อได้หรือบ่ได้เท่านั้นล่ะ
<laughs> แม่นแม่นพ่อ <laughs> ท้าทาย
เลข09นี่เลข09นี่จักสิซื้อได้หรือบ่ได้เด้95หมู่นี่
ท้ายงวดมาแล้วดังเบิดคุอย่างเนาะพ่อเนาะอ้าวบ่เป็นหยังนะคะสำหรับ
เออ
เลขรายวันบ่มีอันอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะผู้ใดมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะพิจารณาเอาเนาะค่ะกินน้อยๆที่กินโดนๆเนาะพ่อรายวันเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อ้าว งวดนี้ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่15กรกฎาคมนะคะอ้าวเป็นตัวใดคะพ่อเลขวิ่งเลขแล่นมือนี่
เออ เลขวิ่งเลขแล่นนั่นลาวพัฒนามื้อนี้วิ่งไอ้5กับ6ไปละ
งวดนี้ลาววิ่ง5กับ6ค่ะพ่อ
เออ
จับคู่ค่ะที่นี่
จับคู่มี50 51 52
จับคู่มี50 51แล้วก็52ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็67 68 69
มี67 68แล้วก็69ค่ะ
เออ37 38 39
37 38แล้วก็39ค่ะพ่อ
เออกันเบิ้นไว้นำ
ลาว ค่ะ
กันเบิ้นไว้นำตัว199
เลขเบิ้ลนะคะตัวที่พ่อเฮามักนะคะชุดเดียวหางเดียวคือ99นะพ่อนะถ้าผู้ใดมักเลขเบิ้ลกลับหัวไว้นำนะพ่อ9966 เนาะ
บัดนี้ จับเลข3ตัวใส่นำมื้อนี่2ชุด
อ้าวตัวใดครับพ่อ
069
ค่ะ มื้อนี้พอเฮาใจดีจัดให้069เนาะค่ะ
169
แล้วก็มี169ค่ะพ่อ
เออสองหางเท่านั้นล่ะ
จัดให้ ไว้พิจารณาถ้าผู้ใดมักเลข3ตัวก็จังคัดเอานะพ่อเนาะ อ้าวเดี๋ยวทวนตัวเลขลาวพัฒนาไปพร้อมๆกันน้ำชมพอเฮาคัดให้ชุดเต็มนะคะ9ชุด9หางคือเก่าแล้วค่ะแล้วก็มีเลขเบิ้ลอีกชุดหนึ่งนะคะ
แม่น
งวดนี้จัดให้มี50 51 52 67 68 69 37 38แล้วก็39ถูกต้องนะพ่อ เลข 3ตัวพอเฮาฟันให้2ชุด2หางคือ069กับ169นะผู้ชมอ้าวตัวเน้นเด้พ่อตัวใดมื้อนี้มักตัวใด
เออ บัดนี้พ
หืม
อสีเน้นให้โตขีดเส้นไว้นั่นให้ FC ไปซื้อ
ค่ะ
ได้หลายๆบาทเด้อลูกเด้อเน้นขีดเส้นไว้ให้หกหางเด้อ
ค่ะอ๋องวดนี้จะฟัน6หางเลยนะพ่อ
เออโตมันสิเล่นได้หลายๆนั่นน่ะลูก
ค่ะเอา ฟังเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อพอเฮาจะ เน้นให้คักๆแสดงว่ามื้อนี้มั่นใจนะคะ
ซุ่มโตที่บ่ขีดเส้นไว้แล้วก็ ให้เล่นน้อยก็ซุ่มขีดเส้นไว้ว่านเถาะ
ค่ะ กันไว้เนาะพ่อเนาะอ้าว
เออ
เน้นตัวใดพ่อมื้อนี้
มี50 52
ค่ะวันนี้ฟันไปที่50 52ค่ะพ่อ
67 68
แล้วก็มี67แล้วก็มี68ค่ะพ่อ
เออ37 38นั่นล่ะ
37แล้วก็38นะคะอันนี้คือพอเฮาเน้นหนักให้เลยท่านผู้ชม
เออนั่นล่ะ ซุ่มโตบ่เน้นก็สิมีอยู่ สองหางสามหางนั่นก็ให้เพิ่น
พิจารณาเอาเนาะ
เออพิจารณาเอาซื้อไว้ตัวละ5 บาทก็ได้ซุ่มโตบ่เน้นนั่นน่ะ
ค่ะ เลขรายวันเนาะคุณผู้ชมพอเฮากะเป็นที่น่าจับตาเนาะค่ะเดินดีคักเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ลาวพัฒนาบ่ควรมองข้ามเนาะพ่อลาวเนาะเดินดีเนาะค่ะ
แม่น
อ้าวต่อไปจะเป็นสูตรฮานอยให้ได้พิจารณาคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยงวดนี้เป็นของ งวดวันจันทร์ที่15นะคะ วันนี้ฮานอยเซียนวาปีปทุมเนาะค่ะ ฮานอย15มื้อนี้ฮานอยเลขวิ่งเลขแล่นโดยตัวใดพ่อ
เดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
ค่ะ วิ่ง
เน้นมี หามีสามแล้วลูก
ตัววิ่ง
เน้นหากับสามวิ่งห้ากับสาม
คือ5กับ3นะคะ นี่คือฮานอยเนาะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ค่ะพ่อ
จับคู่มี37 38 39
จับคู่มี37ค่ะ38แล้วก็39ค่ะพ่อ
บัดนี้ค่ะ 51 54 56
มี51แล้วก็มี54นะพ่อ แล้วก็มี56ค่ะพ่อ
56
ค่ะ
บัดนี้ก็94 95
มี94แล้วก็95ค่ะพ่อ
บัดนี้ก็85 87
85
โอ้85 85 83
83ค่ะพ่อ
85 83แล้วก็76
ค่ะ
78
แล้วก็มี76แล้วก็มี78ค่ะพ่อ ชุดเต็ม12ชุดคือเก่านะพ่อเนาะ หลักร้อยได้พ่อมื้อนี้ได้ตัวใด ค่ะ และ
หลักร้อยมี5กับ6
หลักร้อยวันนี้จัดให้5กับ6นะคะนี่คือชุดเต็มพอเฮาท่านผู้ชมฮานอยนะคะ สำหรับงวดนี้เลขที่จัดคู่ให้มี37 38 39 51 54 56 94 95 85 83 76แล้วก็78ถูกต้องนะพ่อ ค่ะ เน้นหนักตัวใดพ่อมื้อนี้ ฮานอย
เน้น3 7 3 8
ค่ะ งวดนี้ฮานอยฟันไปที่37 38ค่ะพ่อ
5 5 4 5 6
54แล้วก็56พ่อ
9 5 8 5
95แล้วก็85ค่ะพ่ออ้าว คัดให้เน้นให้6ชุด6หางคือเก่านะพ่อเนาะ งวดนี้ฮานอยเป็นของงวดวัน จันทร์ที่15นะคะตรงกับ รัฐบาลลาวออกน้ำชมมักชอบสูตรพ่อเฮาแคปหน้าจอไว้ได้เลย
กันเบิ้ลมื้อนี้มาแท้ละมี6 6 7 7 8 8
ค่ะ อ๋อพ่อบอกว่าถ้ามักเลขเบิ้ลเนาะค่ะ เลขเบิ้ลมื้อนี้ พ่อเฮาถ้าไผมักเลขเบิ้ลมี66 77แล้วก็88บ่พ่อ
คือให้โตไปเพิ่นน่ะเสียบ่ออกจากพ่อจิตก้อนนั่นนี่แม่อัน55แม่
<laughs> มันเป็นจังซั่นเนาะพ่อเนาะรายวันเนาะ
แม่น
งวดนี้ก็ มักชอบสู่เซียนวาปีปทุมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อพอเฮาจัดเลขเบิ้ลให้3ชุดเนาะค่ะคือ66 77แล้วก็88นะคะมื้อนี้รายวันก็มั่นใจคือเก่าเด้อพ่อรายวันเฮา
เข้าใจ คือเก่าละลูก
ค่ะ
มื้อนี้เต็มร้อยละมื้อนี้
อ้าวให้แตกก็รั่วเขารั่วยกช่องเทิงลาวเทิงน้อยเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ก็ได้ให้แตกไปจนฮอดรัฐบาลไทยพุ่นแล้วเนาะพ่อ
แม่น คันมาเลขเบิดมื้อนี้ได้เฮเลยล่ะมื้อนี้
อาสาธุเนาะค่ะผู้ใดมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศ
พอซื้อไว้อยู่นี่ตัวละ50 บาทอยู่เลขเบิ้ลเนี่ยมื้อนี้
แสดงว่าพอเฮามั่นใจเลขเบิดน้ำชม มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ
มันมาหลายแม่ลูกเบิ้ลมื้อนี้แม่วันมื้อนี้วันจันทร์แต่แม่
แม่น ค่ะอ้าวอันนี้ก็เสียงยืนยันของพ่อเฮาเนาะค่ะขอให้ได้ขอให้มาขอให้แตกรั่วยกช่องเทิงลาวเทิงน้อยนะพ่อขอบพระคุณแนวทางดีๆนะพ่อเด้อที่แบ่งปันให้ช่องแพร
แม่น
พารวยให้พ่อได้โชคได้มาและก็แฟนช่องเฮาได้โชคได้มานกับพ่อค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ว่าดีแม่ล่ะ